โรสเวเลนเต้กัน โอ้โห โรสเวเลนเต้ เราจะไปรีวิวที่เกาะเกิด เพราะเพื่อเสียงดัง รีวิวขนาดเล่นหุ่นกระป๋องโชว์ เสียงยังดังอ่ะ มีเสียงก็ขอโทษด้วยนะ เสียงหมดแล้ว โอเคก็เป็นตามการตะปบนะ นี่เป็นการกัดนะ แล้วก็ตะปบนะ นี่ก็สะบัดตัวแล้วก็พุ่งพุ่งไปแล้วตูม อันนี้ก็ยัง skill 3อีก ก็เป็นการสะบัดหางแล้วก็เดิน ก็กัด skill ที่สี่เป็นการเปิดดอกไม้ให้ทำให้ตีแรงขึ้นเอาง่ายๆไปไปเนี่ย skill อย่างเงี้ยก็ดีนะเว้ย <coughs> โอ้ย ลืมเลย skill การเดิน โทษด้วยนะ ดูเฉยๆเป็นไงเราเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าจะเรียกว่าดีก็ดีนะ หันซ้าย หันขวา หันซ้ายอีก กัดมือกัน คำรามใส่ คำรามใส่กันอีก คำรามใส่กันอีก แล้วเราก็มาดู skill เดิน ก็อย่างนี้นะ skill วิ่ง โอเค เดี๋ยว skill ว่ายน้ำ เราจะไปดูช่องอื่นเถอะ ช่องนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปแหละ skill แรกก็เห็นไปแล้วนะ skill ที่สองก็เห็นไปแล้วนะ skill ที่สาม skill ที่สามก็จะเป็นอย่างนี้นะ skill ที่สี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ดอกไม้ โอเค ตอนนี้ใช้ได้แค่อย่างเดียวเสียดาย ถ้ามีเสียงก็ขอโทษ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอย่างนี้คำรามที่หนึ่งน่าจะเสร็จแค่นี้แล้วมั้ง น่าจะไม่มีอะไรเยอะอีก บ๊ายบาย
2 บวก 9
เว้ย ลืมลืมลืม